อ่ะทีนี้ ดูนปุงสกลิง ที่แตกต่างกัน แค่นี้ครับ ที่เหลือเหมือนกับ ปุงลิง อ่ะบริกรรมก่อน ตาสัทธาปทมารานันนะปุงสการิงเอกวจนะพหุวจนะปัทมานังตังนานิตานิตุติยานังตังนานิตานิตติยาเนนะเตนะเนหิเนภิเตหิเตภิจตุติอาสานาสาตสะเนสังเนสานังเตสังเตสานังปัญจมีอัสมานัสมาตัสมานัมหาตัมหานิหิเนภิเตหิเตภิชาติอาสานัสสะตัสสะเนสังเนสานังเตสังเตสานังสัตตมีอัสมิงนัสมิงตัสมิงนัมหิตัมหิเนสุเตสุ ดูนังครับนังก็มาจากตาหลังตาลงสี่ปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นอังด้วยสิ แปลงตาเป็นนะด้วย ด้วย ตาสาวานาตังสาพัทธะ อาตมา แยกเพียนานาออกจากสระอาด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยลบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยติมิสระโรเปตุปกตินามพยนานาเป็นประกอบกับสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูเป็นนางแปลว่า อันว่า นั้นอันว่ามันก็ได้นะครับอาตมา ตังสามเดือนคือตาล้างตาลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเทวตมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกเพนตาออกจากสระอะด้วยปุพามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพพยติมิสระโรเปตุปกตินำพยนาตาปกกสระอะด้วยนาเยรังยุเตสาเรตโรเป็น ตังแปลว่าอันว่านั้นหรืออันว่ามันอาตมา นานิตานิ เพราะนั้นลักษณะของนาปุงสกริงถ้าเป็นอาการันก็แปลงเป็นนิแน่นอนถ้าเป็นอีกาอุนี่ก็ ไม่แน่นอนนะ นอน นานิสามเดือนคือตาล้างตาลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาหลังจากอาการันแปลงโยเป็นนิด้วยอโตนิจัง แปลงตาเป็นนะด้วยตัสสวานาตังสัพพทาแยกพยนานาออกจากสระอะด้วยปุพามาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะโยที่แปลงเป็นนี้แล้วที่ข้าอาเป็นอะด้วย โยสุกาตานิการะโรเปสุทีคังนามยนานาปกกัสระด้วยนาเยปรังยุเตสาเรโรเป็นนานิแปลว่า อันว่านั้นทั้งหลายอันว่ามันทั้งหลายตานี้สาวเดอคือตารังตาลงโยวัตมาวิภัตด้วยริงคเทปตมาหลังจากอาการันแปลงโยเป็นนี้ด้วยอาโตนิจังแยกเพนะตาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะโยที่แปลงเป็นนี้แล้วตีกาอาเป็นอาด้วยโยสุกาตานิการะโลเปสุติคังนามยนาตาปะกะกัสระด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นตานี้แปลว่าอันว่า นั้นทั้งหลายอันว่ามันทั้งหลาย ส่วนนาง นางที่เป็นทุติยากับ นางที่เป็นทุติยาก็ลง อังทุติยาพัดด้วยกรรมเถทุติยา ถ้านางก็แปลงตาเป็นนะด้วยตัสสาวานตังสัพพัทธะแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นนาง ถ้าเป็นตังก็ลงวิพัฒน์แล้ว แยกลบรวมได้เลย สำเร็จรูปเป็นตังก็ซึ่ง มันเป็นต้นซึ่งนั้นเป็นต้น แบบด่วนๆนะนะทีนี้ที่เหลือก็เหมือนกันครับ อันนี้ตอนนี้ให้เกียรตินะ ไม่ยากครับไม่ยาก ไปเจอกันสนามสอบแล้วกันอ่ะ ทีนี้ เราทำตัวรูปมาเยอะแล้วนี่มาแปลบ้าง ยะศัพท์ยังไม่แปลเลยเอาแปลสัก เหลือสิบห้าทีนะ อันนั้นต้องจบตาศัพท์ครับ เอา สองวิพัฒน์พอละ อ่ะ ปุงริงยะศัพท์ครับ เอาตัวนี้นะ ตัวนี้แปลว่า ตัวนี้ลงในอาจกัตตาตัวนี้ลงในอาจ กรณะกรณะนะ เยนะสุขังปาปุณติภิกขุสัง โฆ เยหิสุขังปาปุณติภิกขุสังโฆ นี่ปาปุณติเป็นกิริยาภาคมาจากป่าโบสหน้าอาปาปาปุณเนในการให้ถึงอุณาปัจจติวิภัตกริยาเป็น สมรูปชื่อว่านามะโยคะในประกอบกับนามเป็นสมรูปเหมือนกันเอกาวจนะเหมือนกัน ถึงเรื่องหา สุขครับสุขนะ สุข เยนะ เยนะนี่อะไร ด้วย ด้วยอะไรครับด้วยบุญใดก็ได้นะ เดี๋ยว ปุงลิงปุงลิง ด้วย ด้วย อะไรเนี้ยที่เป็นปุงลิงนะ เดี๋ยวไปก่อนนะ ภิกขุสังโฆอันว่า หมู่แห่งภิกษุปาปุนาติย่อมถึงสุขังซึ่งความสุข เยนะ เยนะ อาการเรนะด้วยอาการใด อาการใดนะเอาอาการนะ ปรุงหนึ่งครับปรุงหนึ่งนะ อากา เรนะ บุญก็ไม่ได้ว่าบุญเป็นนปุงกลิง ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุปาปุนาติย่อมถึงสุขัง ซึ่งความสุขเยนะอาการเรนะด้วยอาการใด มียะก็มีตาใช่ไหม ก็ด้วยอาการนั้น อาตมา พหูพจน์บ้าง ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุปาปุนาติย่อมถึงสุขังซึ่งความสุขเยหิอาการเรหิด้วยอาการทั้งหลายเราใด ก็มีเหล่านะ สัพพะมีเหล่าไหม ไม่มีครับ มีอีกแล้วนะ ไม่คัดเลยนะ ถ้าผมบอกอะไรไปนะปุ๊บเขียนผิดให้คัดนะครับห้าร้อยจบ ตามเลยนะครับ ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุปาปุนาติย่อมถึงสุขังซึ่งความสุขเยหิอาการเรหิด้วยอาการทั้งหลายเรา ใด อาตมา ยัสสะทานังเทติสัทโธสัพปุริโสเยสังทานังเทติสัพปุริสา สัพปุริโสสัพปุริสานะเป็นเอกะแล้วก็พหุตามลำดับ เทติเทนติมาจากทาทาเนในการให้อาปัจจัยติวิภัตอันติวิภัตกริยาเป็นปฐมบุรุษชื่อว่านามะโยคะประกอบกับนามนะ เป็นปฐมบุรุษเหมือนกันอ้าวทีนี้ตัวนี้เป็น เป็น คุณศัพท์ครับเสสนะนะขยายตัวนี้ ให้เรียกหาสองอย่างให้ซึ่งให้แก่ให้ซึ่งอะไรให้แก่ใคร ให้แก่ภิกษุสงฆ์แล้วกันอ่ะ สัพปริโสอันว่าสัตบุรุษสัทโธผู้มีสัทธาเทติย่อม ถวายทานังซึ่งทานยัสสะ ภิกขุสังฆัสสะแก่ หมู่แห่งภิกษุใด ตรงนี้ สงฆ์จะเป็นพหูพจน์ไม่ได้นะเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ สัพปริโสอันว่าสัพปรุษทั้งหลาย สัทโธผู้มีศรัทธาเทติย่อมถวายทานังซึ่งทานยัสสะภิกขุสังฆัสสะแก่หมู่แห่งภิกษุใด อันนี้เปลี่ยนนะเอา บุคคล บุคคลนะเป็นประธานครับสัพปริสาอันว่าพุทธเจ้าก็ได้นะ สัพปริสาอันว่าสัพปรุษทั้งหลายเทนติย่อมถวายทานังซึ่งทานเยสังพุทธานังแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเราใด สัพปุริสาอันว่าสัตบุรุษทั้งหลายเทนติย่อมถวายทานังซึ่งทานเยสัง พุทธานังหรือ ภิกขุนังก็ได้ ภิกขุนังก็ได้พุทธานังก็ได้พุทธานังแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเยสังเหล่าใดภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายเยสังเหล่าใดเพราะนั้น ไม่เหมือนกับสัพพศัพท์สัพพศัพท์เอกาพหุ แปลเหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าเป็นยะศัพท์เป็นต้นนะ มันก็แปลว่าอะไร เหล่าใด เหล่าใดกับใดเฉยๆเป็นเอกานะ แต่ถ้าเป็นพหุก็ เหล่าใด อีกอันนึง ยัสสะภิกขุโน ปาเทวันทามิเยสังภิกขุนางปาเทวันทามะ วันทามิมาจากวันทะ วันทเนอ่ะอภิวันทเนในการกราบไหว้อาปัจจัย มีวิภัตตรงนี้เป็นมะวิภัตกริยาเป็น อุตมะบุรุษชื่อว่า อัมหะโยคะ อัมหะโยคะไหนเนาะ ไม่มีนะอาหังไม่มีครับไม่ยังไม่มีก็ใส่มานะครับ อาหังกันว่าเราวันตามิย่อมไหว้ ปาเทซึ่งเท้าทั้งหลายภิกขุ ภิกขุโนของภิกษุ ยัสสะรูปใด วันทามิ อาหังอันว่า เราวันทามิ ย่อมไหว้ปาเทซึ่งเท้าทั้งหลายภิกขุโน ของภิกษุ ยัสสะ ใดรูปใดก็ได้ อย่างอันว่าเราทั้งหลายวันทามะย่อมไหว้ปาเทซึ่งเท้าทั้งหลายภิกขุนาง ของภิกษุทั้งหลายเยสังเราใดมาแก่ได้ไงขาเรียกอะไรเราขาเป็นอวัยวะมันเรียกหาเจ้าของขาใคร เอ้ย เอาพอละพอละ ไปกันใหญ่ละ ขาเรียกหาเจ้าของเลย อ่ะตรงนี้นะวนิตาวนิตาว่า สตรีครับ สตรีสตรีผู้หญิงผู้หญิง อ่ะเอาตรงนี้ ยังวนิตัง ปุญญัง คาราเปติปุริโส ยาวนิตาโย ปุญญังกาเรนติปุริสาปุริโสปุริสาเป็นประธานนะครับคาราเปติมาจากการะกระในในการกระทำนาเปปัจจัยติวิภัตตัวนี้เป็น การะกระในในการกระทำเนปัจจัยอันติวิภัตกริยาเป็นปฐมบุรุษชื่อว่านามะโยคะประกอบกับนาม ประกอบกับนามนะแล้วก็เป็นปฐมบุรุษเอกวจนะเหมือนกัน ตัวนี้ มีการิตาปัจจัยแสดงมีต้องมีการิตกรรมนี่ตัวนี้เป็นการิตกรรมครับ เอาทั้ง ตัวบทหลักกับบทขยายนะกระทำเรื่องหาอะไร ซึ่งเพราะนั้น กรรมของ พระธาตุคือปุญญัง เรียกว่า ธาตุกรรม เรียกธาตุกรรมนะ กรรมของ กริยากรรมของ กริตาปัจจัยเรียกว่ากริตกรรม สรุปแล้ว กิริยาการกระทำเนี่ยเป็นของใคร ของใคร ของผู้หญิงเออของผู้หญิงนะผู้หญิงคนกระทำนะ นะแต่ว่าคนไหนเป็นคนใช้ บุรุษ เขาไม่ทำเองอ่ะ ปุริโสอ่านว่าบุรุษยังวนิตังยังหญิง ใด กาลาเปติย้ำให้กระทำปุญญังซึ่งบุญปุริโสอ่านว่าบุรุษยังวนิตังยัง หญิงใดกาลาเปติย้ำให้กระทำปุญญัง ซึ่งบุญ ปุริสาอันนบุรุษทั้งหลาย ยาวนิตาโยยังหญิงทั้งหลายเหล่าใด กาเรนติย่อมให้กระทำปุญญังซึ่งบุญ ปุริสาอันนบุรุษทั้งหลายยาวนิตาโยยังหญิงทั้งหลายเหล่า ใด กาเรนติย่อมให้กระทำปุญญังซึ่งบุญพูดถึงเป็นกาลาเปนติก็ได้นะ ท่านก็แต่งอย่างนี้นะ อาตมานี่ ไม่ชักช้านะครับ ตัวนี้ข้อนี้ ก็จะมีวิภัตติ รู้ได้ไงตัวนี้อเปติ เรื่องหาอปทานอเปติมาจากอปาบทหน้าอิคติพีในการ ไป อาปาใจ ติวิภัตติแปลว่าไปปราด ไปปราดนะ อ่า กิริยาเป็นสมรุติว่านามโยคะนะเรียกหาประธานครับตัวนี้เป็นอปทานจาก จากหญิง ใจจากหญิงทั้งหลายเรา ใจอ่ะ ประธานครับโยโกจิอันว่าคนใดคนหนึ่งอเปติย่อมหลีกไปยายะวนิตายะจากหญิงใด โยโกจิอันว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งอเปติย่อมหลีกไปยาหิวนิตาหิจากหญิงทั้งหลายเหล่าใด อาตมา ยายาวนิตายาปุตตาปิพหะโว ตรงนี้เป็นวิกติกตาก็ได้นะหรือเป็น ลิงคถาก็ได้ ตรงนี้เป็นตุลยถาลิงคถานะตุลยถาลิงคถา ไม่มีกริยาคุมภาค ตัวนี้ที่เป็นประธานเขาเรียกตุลยถาตัวนี้เรียกว่าลิงคถา มันเหมือนกัน มันเหมือนกันในชื่อมันเหมือนกัน ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกันแต่ว่าเรียกชื่อมันต่างกันเฉยๆ ใช่ไหม ตุลยถาเหนืออัดเหมือนกัน ลิงคถาคือ ตัวนี้อัดแหงลิงเพราะนั้นเรียกให้มันต่างกันเฉยๆก็คือปฐมาวิภัตติเนี่ยลงอัดลิงคัถะแหละแต่ทั้งให้มันชื่อลิงคถาลิงคถาตัวนั้นเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหม ชื่อเหมือนกันตัวไหนล่ะ ก็เลยให้กำหนดว่าตัว ตัวแรกแปลก่อนชื่อว่าตุลยถะตัวหลังไอ้หลังเรียกว่าลิงคัถะ เออประโยคที่ไม่มีกริยาคุมภาคนั่นแหละ อ่ะบทเรื่องหาเจ้าของครับ นี่เป็น ถ้าใส่โหติมาเป็น วิกติ อัตตาครับอ่ะ ปุตตาปีแม้อันว่าบุตรทั้งหลายายาวนิตายะของหญิง หญิงใดไม่ต้องสาวหรอก หญิงก็พอแล้ว พระโว เป็นผู้มาก ปุตตาปีแม้อันว่าบุตรทั้งหลายวนิตายะ ของหญิง ยายะใดพระโวเป็นผู้มาก โหนติย่อมเป็นก็ได้นะไม่ต้องโหนติก็ได้ เครื่องประดับเรื่องหาเป็นพันดะเรียกว่า สัมพันธะครับก็เรียกพันดะสัมพันธะตัวเนี้ย อาภรณานี้อันว่าเครื่องประดับทั้งหลายอย่าไปแปลว่าแก่นะครับที่สำคัญเลยนะ ยาสาง ยาสางวนิตา นางของหญิงทั้งหลายเรา ใดโหนติ ย่อมมี อาภรณานี้อันว่า เครื่องประดับทั้งหลายวนิตานาง ของหญิงทั้ง หลายยาสังเหล่าใดโหนติย่อมมี ยายังวนิตายัง เม จิตตังนะระมติจิตตังอันว่าจิตเมของ เรานะ ระมติย่อมไม่ยินดียาสังวนิตายังนายหญิง ใด จิตตังอันว่าจิตเมของเรานะระมติย่อมไม่ยินดี ยายังวนิตายังนายหญิง ใด พหุพรังยาสุวนิตาสุเมจิตานินะระมันติจิตานิอันว่าจิตทั้งหลายเมของเรานะระมันติย่อม ไม่ยินดียาสุวนิตาสุใน หญิงทั้งหลายเหล่าใดไหม ใดกับเหล่าใดไหม ที่เหลือก็ยากนะ ยากไหมไม่ยากนะครับ ให้จบนับปรุงสกลิงนะ แล้วสักสองข้อ ข้อหนึ่งครับ ยังกุรังปนะพะหุงปุญญังปัสสาวติยานิกุรานิพะหุงปุญญังปัสสวันติปัสสวติปัสสติแปลว่าย่อมประสบพบนั่นเองนะ ปาบหน้า สุธาเนี่ยอะปัจจัยติวิพัฒน์ เพราะนั้นสุธาเนี่ย มันยังหมวดภูธาตุ มันแปลว่าไหลได้นะแล้วแปลว่าศพนะ ถ้า สุธาตุอยู่ในหมวด สวาธิคณะก็ลง ทุนาปัจจัยไง ทุนา ติแปลว่าฟัง อันนี้แปลว่าปะศพ กริยาเป็นสมรสชื่อว่า นามะโยคะเพราะนั้นตัวนี้เป็นประธานนะกุรังนะ กับกุรานี้ครับเป็นประธาน ประสบเรื่องหา บุญครับ บุญมากไหม มากน้อยเลยนะ ปนะก็ยังกุรังอันว่าตระกูลใดภาษาวติย่อมประสบพระหุงบุญยังซึ่งบุญมากปนะก็ยังกุรังอันว่าตระกูลใดภาษาวติย่อมประสบพระหุงบุญยังซึ่งบุญมาก ยานิกุรานิอันว่าตระกูลทั้งหลายเราได้ภาษาวันติย่อมประสบพระหุงบุญยังซึ่งบุญมากยานิกุรานิอันว่าตระกูลทั้งหลายเราได้ ภาษาวันติย่อมประสบพระหุบุญยังซึ่งบุญมากต่อมาข้อ ห้าข้อหก ปฏิยาพัฒน์ในอากาศตาเพราะว่าจะมีกตากับกรณะนะ เยนะกุเรนะสักกโลกโตเยหิกุเรหิสักกรากะตา กโตกตานี่มาจากกระกระในการกระทำตาปัจจัยถ้ามีละพิสุทธิ์ลบที่สุดธาตุเป็นกตะนะครับตรงนี้เป็นปรุงดิง ก็เป็นเอกพจน์ไป อาการัน ลงสีก็แปลงสีเป็นโอนี่ลงโยแปลงโยเป็นอา ด้วย โสกับสัพพยุนีนะมาเอ ตัวนี้กุเรนะกับกุเรหิลงไตยายพัดอากาตานะครับ นี่ลงนาไตยาพัดด้วยกตริจะหลังจากอาการันแปลงนาเป็นเอนะด้วย อ่า อโตเน นะนี่ลงหิ แล้วก็ แปลงอะเป็นเอด้วย สุสวะกาโรเอมา ได้หมดเลยมาทำได้นะ ธรรมดานะครับเดี๋ยวดูเขียนผิดนะ มันมีวิพัฒน์ วิพัฒน์สูตรด้วยนะ วิพัฒน์สูตร นะไม่ได้หรอก วิพัฒน์สูตรไม่มีหรอก สักการโรอันว่าสักการะเยนะกูเรนะอันตระกูลใดกโต กระทำแล้วสักการโรอันว่าสักการะเยนะกุเรนะอันตระกูลใดกโตกระทำแล้วสักการะอันว่าสักการะทั้งหลายเยหิกุเรหิอันตระกูลทั้งหลายเหล่าใดกตา กระทำแล้วสักการโรอันว่าสักการะเยนะ กุเรนะอันตระกูลใดกโตกระทำแล้วสักการะอันว่าสักการะทั้งหลายเยหิกุเรหิอันตระกูลทั้งหลายเราได้กตากระทำแล้วอันหนึ่ง สุดท้ายเลยสตมีพัฒยสมิงกุเร เอกโจปสิทติยสมิงกุเรสุ อ่ะเยสุกุเรสุเอกเจ ปสีทันตินะเอกจาก็ คนใดคนหนึ่งครับเอกโจ เนี่ยตรงนี้เป็นประธานตรงนี้ปสีทติมาจากปาบัวนาสะทะ ธาตุ อาปัจจัยติพัฒน์มีปาบัวนาแปลว่าผ่องใสครับ แปลงสะเป็นสีทะด้วย ทัศสีทัตตัง ตรงนี้ก็ลงอันติวิพัฒน์นะกริยาเป็นถมรุชื่อว่า นามโยคะ เริ่มสายเรื่องหาอะไร เรื่องหาอะไรอาธาระ ในตระกูลครับ ตระกูลนะ เอกโจอันว่า คนใดคนหนึ่ง บางคนเนี่ยอันว่าคนบาง คนภาษีสติย่อมเลื่อมสายยสมิงกุเรในตระกูลใด เอกโจอันว่า คนใด คนหนึ่งหรือ บางคน อันว่าคนบางคนภาษีสติย่อมเลื่อมสายยสมิงกุเรในตระกูลใด ก็ตระกูลนั้นเห็นไหม เอกเจอันว่า คนบางคน คนบางคนเหมือนกันนะไม่บางคนนะ ไม่เหล่าไม่มีออกเหล่านะเห็นไหมคนใดคนหนึ่งหรือคนบาง คนภาษีทันติ ย่อมเลื่อมใส ไม่บางเหล่าเดี๋ยวขอโทษ คนบางเหล่า นี่คนบางคนนี่คนบางเหล่าครับเอาใหม่นะ เอกโจอันว่าคนบางคนปสีธาติย่อมเลื่อมสายยสมิงกุเร ในตระกูลใด เอกเจอันว่าคนบางเหล่าปสีตันติย่อม เลื่อมใสเยสุกุเรสุในตระกูลทั้งหลายเราใดอ่ะแค่นี้พอนะ จะงงนิดนึงครับ บางทีมีเหล่าไม่มีเหล่านะ พวกสรรพนามพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาแปลตะสรรพนามต้นประโยคให้ต้นชั่วโมงพรุ่งนี้นะ